สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เชลซีเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เสมอกับฟูแล่ม 1-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตัน 4-0 และลิเวอร์พูลก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นเชลซีมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 4 เป็นไบรตันมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 6 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ 22 คะแนน ที่ 7 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 20 คะแนน ที่ 8 เป็นเบรนท์ฟอร์ดมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 9 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นวูลแฮมป์ตันมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 9 คะแนน และที่ 20 เป็นเซาท์แฮมป์ตันก็มีอยู่ 5 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 12 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 ไมนซ์ 05 เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 2-0 และไฮเดนไฮม์ก็แพ้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 0-4 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 2 เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นอาร์บีไลป์ซิกมีอยู่ 21 คะแนน และที่ 5 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นโฮลสไตน์คินมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 18 เป็นโบคุมก็มีอยู่ 2 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 14 ประตู ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 บียาร์เรอัลเสมอกับคิโรนา 2-2 เรอัลมาดริดเอาชนะเกตาเฟ่ 2-0 ราโยเบกาโนแพ้กับแอตเลติกบิลเบา 1-2 และเรอัลโซเซดาดก็เอาชนะเรอัลเบติสไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 34 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติกบิลเบามีอยู่ 26 คะแนน และที่ 5 เป็นบียาร์เรอัลก็มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเอสปันยอลมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 19 เป็นบาเลนเซียมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 20 เป็นเรอัลบายาโดลิดก็มีอยู่ 9 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงไป 15 ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 อูดิเนเซ่แพ้กับเจโนไป 0-2 ปาม่าเอาชนะลาซิโอ 3-1 โตริโนแพ้กับนาโปลี 0-1 และเลเช่ก็เสมอกับยูเวนตุสไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นนาโปลีมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 2 เป็นอาตาลันตามีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 4 เป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่ 28 คะแนน ที่ 5 เป็นลาซิโอมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 6 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 7 เป็นเอซีมิลานก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโคโมมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 19 เป็นมอนซามีอยู่ 10 คะแนน และที่ 20 เป็นเวเนเซียก็มีอยู่ 8 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นมาติโอเรติกียิงไป 12 ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 มองโปลิเย่เสมอกับลิวไป 2-2 ตูรูสเอาชนะโอแซ 2-0 โอลิมปิกลียงเอาชนะนิส 4-1 เลออาฟแพ้กับอองเช่ 0-1 และโอลิมปิกมาร์เซย์ก็เอาชนะโมนาโกไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 2 เป็นโอลิมปิกมาร์เซย์มีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นโมนาโกมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 4 เป็นลิวมีอยู่ 23 คะแนน และที่ 5 เป็นโอลิมปิกลียงก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเลออาฟมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นนองมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 18 เป็นมองโปลิเย่ก็มีอยู่ 8 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแบรดลีย์บาโคล่ายิงไป 10 ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 อูเทคแพ้กับ PSV ไอน์โฮเฟนไป 2-5 อาซัดอักมาเอาชนะเฮลาเคิล 1-0 ทเวนเต้เอาชนะโกเฮดอีเกิล 3-2 และไนเมเกนก็แพ้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV ไอน์โฮเฟนมีอยู่ 39 คะแนน ที่ 2 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นอูเทคมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 4 เป็นฟีนูดมีอยู่ 29 คะแนน และที่ 5 เป็นทเวนเต้ก็มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมมีอยู่ 11 คะแนน ที่ 17 เป็น RK ซิวันไวมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลเมเล่ก็มีอยู่ 6 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 เอสโตริลเอาชนะฟามาลิเคาไป 2-1 และอาโลกาก็แพ้กับเบนฟิก้าไป 0-2 ส่วนคู่ AVS ฟูเดโบกับสปอร์ติ้งบลากาก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 เซนต์จอห์นสโตนแพ้กับเรนเจอร์ไป 0-1 และฮาร์ตก็เสมอกับอาเบอร์ดินไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเซลติกมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นอาเบอร์ดินมีอยู่ 33 คะแนน ที่ 3 เป็นเรนเจอร์มีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นดันดียูไนเต็ดก็มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นคิวมานอกมีอยู่ 13 คะแนน ที่ 11 เป็นฮิเบอร์เนียนมีอยู่ 12 คะแนน และที่ 12 เป็นฮาร์ตก็มีอยู่ 10 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 ลิเซสปอร์เอาชนะเคเซริสปอร์ไป 3-0 และกาลาตาสลายก็เสมอกับอียูสปอร์ไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 29 คะแนน ที่ 3 เป็นซัมซุนสปอร์มีอยู่ 29 คะแนน และที่ 4 เป็นอียุปสปอร์ก็มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 17 เป็นบอลลูนสปอร์มี 11 คะแนน ที่ 18 เป็นฮาเตสปอร์มีอยู่ 7 คะแนน และที่ 19 เป็นอาดานาเดมิสปอร์ก็มีอยู่ 2 คะแนน ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 แซงทวยเดนเสมอกับเก้ง 2-2 เบียร์ช็อต VA เอาชนะเซอร์คิมลุก 3-2 OH ลูเวนเสมอกับอันเดอร์เลต 0-0 ยูนิยองแซงกิรุตเอาชนะลาเยนอันเวิร์ด 2-1 และเวสเตอร์โลก็เสมอกับเกนไป 2-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเก้งมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 2 เป็นคลับบรูซมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 3 เป็นลอยันอันเวิร์ดมีอยู่ 27 คะแนน และที่ 4 เป็นอันเดอร์เลตก็มีอยู่ 27 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นคอไทยมี 17 คะแนน ที่ 15 เป็นเซอร์เคิลบลุกมี 15 คะแนน และที่ 16 เป็นเบียร์ช็อต VA ก็มี 10 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 การท่าเรือ FC เอาชนะหนองบัวพิชญา FC ไป 2-1 และ BG ปทุมยูไนเต็ดก็เอาชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 26 คะแนน ที่ 4 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 5 เป็น PT ประจวบ FC มีอยู่ 24 คะแนน และที่ 6 เป็นสุโขทัย FC ก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี 11 คะแนน ที่ 15 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 16 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวไทยลีกตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นกิลเยเม่บิสซูลี่ยิงไป 9 ประตู ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 เชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไป 2-1 ชลบุรี FC เอาชนะตราด FC 1-0 บางกอก FC เอาชนะพัทยายูไนเต็ด 1-0 และอยุธยายูไนเต็ดก็แพ้กับกาญจนบุรี FC ไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นแพร่ยูไนเต็ดมี 34 คะแนน ที่ 2 เป็นมหาสารคาม FC มีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นอยุธยายูไนเต็ดมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 4 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 24 คะแนน ที่ 5 เป็นบางกอก FC มีอยู่ 23 คะแนน และที่ 6 เป็นกาญจนบุรี FC ก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นโปลิศเทโร FC มีอยู่ 14 คะแนน ที่ 17 เป็นสมุทรปราการซิตี้มีอยู่ 11 คะแนน และที่ 18 เป็นสุพรรณบุรี FC ก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 ดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป 1-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์อยู่ที่ 12 มีอยู่ 25 คะแนน ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่ที่ 15 ก็มีอยู่ 20 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 14 อุ้มเสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์ก 1-1 เนิร์นแบร์กเสมอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ 2-2 และคันเซลูก็แพ้กับฮัมบุร์กไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นพาเดอร์บอร์นมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นฮัมบุร์กมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นไกเซอร์สเลเทนมีอยู่ 23 คะแนน และที่ 4 เป็นฮันโนเวอร์ก็มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอุมมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นไพเซนมุนสเตอร์มี 12 คะแนน และที่ 18 เป็นเลนกิสบวกก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 โฟเซโนเน่เอาชนะเชเซนาไป 3-2 ปิซ่าเสมอกับคอนเซนซ่า 2-2 ปาเลโมเอาชนะสเปเซีย 2-0 และซาลานิตาน่าก็เอาชนะคาลาเลเซ่ไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นซัสโซโลมีอยู่ 34 คะแนน ที่ 2 เป็นปิซ่ามีอยู่ 31 คะแนน ที่ 3 เป็นสเปเซียมีอยู่ 30 คะแนน และที่ 4 เป็นเคลมเนเซ่ก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโฟซิโนเน่มีอยู่ 13 คะแนน ที่ 19 เป็นซุติโลอันโตมีอยู่ 13 คะแนน และที่ 20 เป็นซิตาโดล่าก็มีอยู่ 13 คะแนน และผลฟุตบอลสกุลดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 คาสเตยอนเอาชนะมาลากา 2-0 เอลเดนเซ่เสมอกับลาซิงเดฟลอน 0-0 เลบันเต้เอาชนะปูกอส 3-1 และสปอร์ติ้งคีคอนก็เอาชนะคอร์โดบาไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลเมเรียมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 3 เป็นมิลันเดสมีอยู่ 31 คะแนน และที่ 4 เป็นสปอร์ติ้งคีคอนก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นลาซิงเดฟลอนมี 15 คะแนน ที่ 21 เป็นเตเนริเฟ่มีอยู่ 11 คะแนน และที่ 22 เป็นกาตาคิน่าก็มีอยู่ 10 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ